นี่คือต้นกุยช่ายจ้ะพี่น้องคะ หรือว่าเอิ้นเป็นภาษาอิสานเราก็คือผักแป้นเนาะจ้า สำหรับต้นกุยช่ายหรือว่าผักแป้นชนิดนี้นะคะพี่น้องคะก็มีประโยชน์ต่อร่างกายของเราอีกคือกันเนาะจ้า อันดับแรกนะคะก็ป้องกันโรคนิ่วได้นำค่ะพี่น้อง อันที่สองจ้าบำรุงน้ำนมได้เนาะค่ะ สำหรับแม่ลูกอ่อนจ้า แล้วก็ข้อที่สามนะคะพี่น้องคะ ป้องกันการฟกช้ำดำเขียวได้นำเนาะค่ะเนาะ โดยที่เราเอาใบของเขาจ้า ไปทำการตำเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็เอามาใส่ตรงแผลที่เราฟกช้ำดำเขียวเนาะจ้า นี่ก็คือประโยชน์ของกุยช่ายหรือว่าผักแป้นบ้านเราจ้าพี่น้อง เกิดขึ้นมาเองทุกปีเนาะค่ะ